อือหือ อร่อยล้ำจำหน้าตาของเดิมไม่ได้เลย แน่ที่อยู่ในจานสีชมพูเมื่อกี้มันก็น่ากินน้อยกว่านี้นะ พี่ปูเนี่ยชอบเปลี่ยนของเหลือในครัวเรือนนะนะคะ ให้มันน่ารับประทานยิ่งขึ้น ท่านผู้ชมคะเวลาท่านผู้ชมเห็นอาหารเหลือแบบนี้อย่าบอกนะคะว่าน่ากิน ใส่น้ำมันไปนะคะ ชวนทำเมนูง่ายๆใหม่ๆเลยนะคะ ใส่ไข่ไปก่อนค่ะ เพราะว่าพี่ปูไม่ชอบนะคะ ให้ข้าวกับไข่มันคลุกกันนัว คือเราความชอบเราต่างกันนะ เราก็ทำแบบที่เราชอบ พี่ปูก็จะเอากากหมูนะคะ ที่เจียวติดหม้อที่บ้านอยู่ตลอดเวลานะนะคะ มาเจียวก่อน เอาน้ำมันออกไปมั่งนะคะ เดี๋ยวจะเลี่ยน กินแบบเป็นชิ้นก่อนนะคะ พอเหลือปุ๊บเราก็มาผัดข้าว ไข่นะคะ ที่พี่ปูคลุกข้าวไว้เมื่อกี้นะคะ กลิ่นปลาอินทรีนี่คลุ้งทั่วครัวค่ะ แม่ครัวยุคประหยัดอย่างพี่ปูนะคะ ก็เหมือนแม่ครัวทั่วๆไปนี่แหละเขาก็ต้องเป็นหลังบ้านที่ดีนะคะ ช่วย save สตังค์สามีนะคะ เราก็หาเมนูดีๆนะคะ มาดัดแปลงไป ให้อาหารของเราน่ารับประทานยิ่งขึ้นแทนที่เราจะกินแบบตามมีตามเกิดนะคะ เหลือก็เอามาคลุกข้าวมาอะไรเนี่ยแล้วก็ทำให้มันน่ากินสักหน่อยนึง พี่ปูก็ไม่มีอะไรทำให้ดูหรอกบางทีมันก็เหมือนกันทุกบ้านนะสูตรบางอย่างบางคนก็รู้นะคะ ไม่ไม่ตายตัวนะคะ เมนูเสียดายของก็เอานู่นเอานี่มาผัดกินตามความเป็นจริงอะชีวิตจริงเราใช้สไตล์แบบเนี้ยนะคะ มันก็เป็นสไตล์ของเราอะเป็นไงคะข้าวผัดปลาอินทรีย์กากหมูของพี่ปูอะ ก็จบง่ายๆ ความน่ากินมันก็มากกว่าในจานสีชมพูเมื่อกี้นะคะ